จะสวด บท กรวดน้ำตอนเย็น เราก็ได้ สาธยาย บทสวดมนต์พิเศษสองบท ทั้งสองบทนั้นเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิตนะ ปัจฉิมโอวาทนะ ก็ พูดว่าเนี่ยวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็เรื่องความไม่เที่ยง บทพิจารณาสังขารนะ ที่เราสวด ต่อมานะก็เป็นเรื่องของความไม่เที่ยง ของสังขารโดยเฉพาะของร่างกาย ร่างกายนี้เนี่ยเมื่อปราศจากวิญญาณ อันเขาทิ้งเสียแล้วนะจากนอนทับซึ่งแผ่นดิน นะ เหมือนท่อนไม้หาประโยชน์ไม่ได้ เราจะสังเกตบ้างหรือเปล่านะว่า วัตถุประสงค์เนี่ยของการ อ ของภาษิต สองส่วนเนี่ยนะ ไม่ค่อยเหมือนกันทีเดียวนะ ปัจฉิมโอวาทเนี่ยพูดถึงความไม่เที่ยงของสังขารเพื่อกระตุ้น ให้เรา เร่งทำความเพียร ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดหรือท่านทั้งหลายจงทำ ประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อันนี้พระพุทธองค์เนี่ยตรัสเพื่อให้ พวกเราเนี่ย เร่งทำความเพียร อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปโดยไร้ประโยชน์ เพราะอะไรเพราะว่า เวลาของเรามัน เหลือน้อยชีวิตของเรานี่มันไม่เที่ยงจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเร่งนะต้องเร่งทำความเพียร ส่วนบทพิจารณาสังขารเนี่ยนะ จุดมุ่งหมายเนี่ยก็เพื่อให้เราเนี่ยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะกับสังขารนี้ ให้ปล่อยวางกับพูดง่ายๆนะถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะสงสัยหรือแปลกใจว่า ผู้เจ้าเนี่ยสอนขัดแย้งกันหรือเปล่า บทหนึ่งก็บอกว่าให้เร่งทำความเพียร นะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อีกบทหนึ่งก็บอกว่าให้ปล่อยวาง นะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าผู้เจ้าเนี่ยสอน ขัดแย้งกันเอง อันนี้เพราะว่าเขาเข้าใจคำว่าปล่อยวางเนี่ยไม่ถูกต้อง นะปล่อยวางอันนี้ไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลย หรือปล่อยไปตามยถากรรมงอมืองอเท้าไม่ทำอะไร ไม่ใช่นะ ปล่อยวางนี่หมายถึงเรื่องการ ทำที่ใจ นะ ก็คือทำจิตปล่อยวาง นะ แต่ว่าการทำกิจนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งการทำกิจนี่ต้องขยันหมั่นเพียร พุทธศาสนาเนี่ยนะ จะสอนสองอย่างนะ อันนึงคือทำกิจนะทำกิจเนี่ย สิ่งที่เป็นปัจจัยหรือว่าเป็นธรรมข้อสำคัญก็คือความเพียรความพยายามความไม่ประมาท ส่วนถ้าเป็นการทำจิตเนี่ย สาระสำคัญหรือ สิ่งที่เป็นหัวใจนะคือการปล่อยวาง อันนี้เราควรจะสังเกตนะว่าเวลาพุทธเจ้าตรัสเรื่อง ความไม่เที่ยงเนี่ย ในบางครั้งพระองค์ก็ตรัสเพื่อให้เราเนี่ยเร่งขวนขวายทำความเพียร เพราะว่า เวลาของเราเนี่ยมันเหลือน้อยลงไปทุกที ความดีอะไรที่ควรทำก็รีบทำซะ อย่าไปรอบอกว่าแก่ก่อนค่อยทำ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะมีโอกาสแก่นะ บางทีนอกจากความไม่เที่ยง ของสังขาร แล้วเนี่ยนะ เราก็ควรจะ นึกถึงความทุกข์ของสังขารด้วย ความไม่เที่ยงของสังขารนี่ก็หมายความว่า จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ ส่วนความทุกข์ของสังขารก็หมายความว่า ก่อนจะตายเนี่ยนะมันก็ ต้องมีความเสื่อม มีความเจ็บความป่วย เวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยนะลอง สังเกตดูบ้างนะ ว่าคนที่เขา นอนอยู่บนเตียงเนี่ย เขามีทุกขเวทนาเขามีความเจ็บป่วย มากมายเพียงใด นะบางคนก็มีสายระยงระยางบางคนก็ มีการเจาะคอใส่ท่อ บางคนก็ต้องถูกมัดมือมัดเท้า นะ เพื่อไม่ให้ มือเนี่ยมันไปถอดท่อออก แล้วก็ต้องนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อันนี้แหละคือความเสื่อมของสังขารที่เรียกว่าทุกขัง ซึ่งมันก็สะท้อนถึงความไม่เที่ยงนะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะ ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่ว่าตอนนี้ นอนติดเตียงแล้วก็โอดครวญ สายตานะ บ่งบอกถึงความเศร้าบางทีก็บ่งบอกถึงความเหงาด้วยซ้ำลอง นึกไปบ้างนะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราเป็นอย่างเขาเนี่ย นะ เราจะทำใจได้ไหม นะ เราจะทำใจได้หรือเปล่าเราพร้อมหรือยัง ที่จะต้องมาเจอกับสภาพนี้ แล้วโอกาสที่เราจะอยู่ในสภาพนี้เนี่ยนะจะว่าไปก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คนทุกวันนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตายแบบ ตายด้วยความเจ็บป่วยแล้วก็ตายแบบช้าๆนะไอ้ที่ตายแบบกระทันหันเนี่ยเช่นหัวใจวายตายหรือว่า ประสบอุบัติเหตุหรือเจอภัยธรรมชาติเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือป่วยตายและสมัยนี้ป่วยเนี่ย มันจะป่วยแบบยืดเยื้อเรื้อรังนะ ไม่ใช่ป่วยเพราะโรคติดเชื้อซึ่งทำให้ตายเร็วเช่นหวัดนก นะเดี๋ยวหวัดนกเนี่ยหรือว่า อีโบลาพวกนี้ตายเร็วนะไม่กี่วันตายแล้ว แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ตายด้วยเหตุนั้นเราตายเพราะ ความเสื่อมของสังขารเพราะโรค ลองพิจารณาแบบนี้ดูแล้วเนี่ยนะ มันก็เป็นตัวเร่งเร้านะถ้าเรามองเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้เราหดหู่แต่มันเป็นตัวเร่งเร้าให้ ต้องเร่งนะ เร่งฝึก เร่งทำ นะ ทั้งความดี และก็ การทำ สมาธิภาวนาด้วย นะ เห็นแบบนี้แล้วมันกระตุ้นให้เราเกิดความไม่ประมาทนะ อันนี้เรียกว่า เป็นการกระตุ้นให้ทำกิจ นะ ไม่ใช่เฉพาะการทำความดี หรือว่าการ เตรียมตัวเตรียมใจเท่านั้นแต่รวมถึงการ ทำหน้าที่ต่อคนที่เรารับผิดชอบหรือคนที่เรารัก มันก็ต้องเร่งทำ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่บางคนเนี่ยนะพอ พอเจอความเจ็บความป่วยเข้า ยิ่งรู้ว่ามันเป็นโรคร้ายเนี่ย ยิ่งงอมืองอเท้าเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่า จิตใจจมอยู่ในความเศร้าความหดหู่ นะ แทนที่จะเร่งรีบนะ ใช้เวลาที่เหลือน้อยลงไปทุกทีเนี่ยทำสิ่งที่มีค่า ทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่น ก็เอาแต่เจ้าจุกนะ ท้อแท้ ตีโพยตีพายทำไมต้องเป็นชั้น อันนี้เรียกว่าไม่รู้จักนะ ใช้เวลา ที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ก็คือไม่รู้จักทำกิจนั่นแหละ ที่ไม่ทำกิจก็เพราะว่า ไม่รู้จักทำจิตนั่นแหละ ก็คือไม่รู้จักรักษาใจปล่อยให้ความเศร้าความหดหู่ นะ ความกลัวความตื่นตระหนกเนี่ยมันมาครอบงำใจ บางทีมันไม่ใช่เป็นเราที่ป่วยนะอาจจะเป็นคนรักที่ป่วย อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่ พอเห็นอาการหรือรับรู้ว่า คนรักของตัวเนี่ยป่วยหนักนะ แล้วก็รักษาไม่หาย แทนที่จะเร่งรีบทำความดี หรือว่าใช้ เวลาที่มีเหลือน้อยลงทำความ ทำสิ่งดีๆร่วมกัน ก็กลับจมนะอยู่กับ ความเศร้า อันนี้เรียกว่ากิจก็ไม่ทำ นะเพราะอะไรเพราะไม่ทำจิต มีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนจดหมายมาไม่ใช่เขียนจดหมายเขียนข้อความมาบอกว่าสามีป่วยหนัก เป็นมะเร็งแล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องมารักษาตัวที่บ้านเพราะว่าหมอนี่ ก็บอกว่าเนี่ยทำอะไรไม่ได้มาก เธอก็หดหู่เศร้าหมอง คิดถึงว่าเมื่อสามีตายจะทำอย่างไร ใครจะเลี้ยงดูลูกใครจะผ่อนส่งบ้าน นะแล้วตัวเธอเองเนี่ยจะอยู่อย่างไร เศร้าจนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายผ่ายผอม ก็เลยเขียนตอบไปว่าเนี่ย ก็เห็นใจนะที่ เธอต้องมาเจอกับสภาพเช่นนี้ แต่อยากจะเตือนอย่างหนึ่งนะว่าสามียังไม่ตายนะ สามีเนี่ยยังอยู่กับเราช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเป็นเวลาที่มีความหมายมาก ควรใช้เวลานี้เนี่ย ทำความดี มีความสุขร่วมกัน นะใช้เวลาที่เหลือน้อยให้ลงให้เป็นประโยชน์มากที่สุด นะ ไม่ใช่เอาแต่ปล่อยให้เวลาโอกาสทองมาหลุดลอยไปเพราะว่าเอาแต่ เศร้าเจ้าจุก สักพักเธอก็ตอบมาว่า เธอได้สติแล้วนะขอบคุณนะตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มดูแลตัวเองแล้วเริ่มกินเริ่มนอนพยายาม นะใช้เวลานี้เนี่ย นะ มอบสิ่งดีๆให้กับสามีแล้วก็พยายามใช้เวลาเนี้ย ที่มันเหลือน้อยลงเนี่ย ทำความดีแล้วก็ทำสิ่งดีๆร่วมกัน อันนี้เรียกว่า ยิ่ง ความตายใกล้มาถึงนะยิ่งต้องเร่งทำนะเร่งเร่งทำความเพียร ต้อง อ่า ต้องรีบฉวยโอกาสนะทำสิ่งดีๆก่อนที่มันจะหมดไป อันนี้เรียกว่ารีบทำกิจนะ แต่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องทำจิตด้วยก็คือรักษาใจ ให้ดี คราวนี้เนี่ยอย่างที่พูดไว้ตอนต้นๆนะว่า ในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะ ท่านสอนว่า เรื่องการทำกิจเนี่ยก็ต้องทำความเพียร แต่ขณะเดียวกันจิตใจก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางนะ ทำกิจด้วยจิตที่ปล่อยวาง หลายคนก็ สงสัยว่ามันทำได้อย่างไร แล้วมันควรทำหรือไม่ที่จริงจำเป็นมากเลย นะ เวลาเราทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ ใส่ความเพียรเข้าไป นะ แต่ว่าใจเนี่ยนะเราก็ ต้องรู้จักปล่อยวางด้วย ปล่อยวางในผล นะ ไม่ต้องไปคิดถึงผลว่า มันจะออกมาอย่างไร หรือไม่ต้องคิดกังวลว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะ ถ้าเราลองทำด้วยลองทำกิจด้วยจิตที่ปล่อยวางเนี่ยนะ มันจะ ปลอดโปร่งได้มากเลยนะ สมัยที่ ท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านยังมีเรี่ยวมีแรงนะ ท่านก็ เป็นเป็นกำลังสำคัญเลยนะในการก่อสร้างอาคารต่างๆในสวนโมก เช่น โรงมหรสพทางวิญญาณ นะรวมทั้งอาคารอื่นๆมีคราวหนึ่งท่านก็ เป็นกำลังในการก่อสร้าง อาคารที่ชื่อว่าธรรมนาวานะหรือเรียกย่อๆว่าเรือ ก็เช่นเดียวอาคารอื่นๆนะใช้เวลา หลายเดือนนะ ใช้เวลาหลายเดือน ลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยก็ มาหาท่านเป็นโยมแล้วก็ถามว่าท่านอาจารย์ เรือเนี่ยนะเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จสักที ท่านตอบว่าเสร็จแล้ว เขาก็ดีใจแล้วก็แปลกใจนะ เพราะว่าเมื่อสองสามเดือนก่อน ก็ยังเห็นเรือเนี่ยยังสร้างไปไม่ถึงไหน พอกราบท่านอาจารย์เสร็จก็ตรงไปดูเรือเลยนะ มาใกล้มหรสพทางวิญญาณ ปรากฏว่าเรือก็ยังไปไม่ถึงไหน ไม่ได้คืบหน้าไป จาก สองสาม เดือนก่อนเท่าไหร่ ก็เลยมาถามท่านอาจารย์พุทธาว่าอ้าวท่านอาจารย์ไหนบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันยัง ไปได้ไม่ถึงไหนเลย ท่านบอกว่าเสร็จนะเสร็จ วันนี้เสร็จนะพรุ่งนี้ก็เสร็จมะรืนนี้ก็เสร็จเสร็จทุกวัน นะ หมายความว่ายังไงนะ หมายความว่า ทั้งทั้งที่ท่านเอาใจใส่ในการ ก่อสร้างในการทำงานเนี่ย แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ยึดติดถือมั่นไม่ได้วิตกกังวลว่า เมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะเสร็จ นะ เวลาทำงานท่านก็ทำเต็มที่ นะพอเลิกงาน ท่านไม่เพียงแต่วาง อุปกรณ์นะวางเครื่องมือลงนะ แต่ท่านยังวางเรือ นะออกจากใจด้วย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เลยรู้สึกโปร่งโล่งนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนคนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเวลาทำงานเสร็จเราจะรู้สึกโปร่งโล่ง ถ้าอาจารย์เนี่ยก็คิดรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องรอให้มันเสร็จนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ นะท่านก็รู้สึกว่า เหมือนกับคนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ที่จริงระหว่างที่ไม่ใช่ว่า ปล่อยวางเอาตอนพักนะ หรือว่าตอนเลิกงานในแต่ละวันนะ ในขณะที่ทำท่านก็ปล่อยวางไปด้วย นะ ใครที่ รู้จักท่านอาจารย์วุฒิดีก็รู้ว่าเนี่ยท่านตั้งใจทำอะไรเนี่ยก็ทำจริง แต่ว่า ในขณะที่ท่านทำกิจนะท่านก็ทำจิตไปด้วยคือปล่อยวาง นะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ทำกิจด้วยจิตปล่อยวางนี่นะมันเป็นประโยชน์นะ มันจะช่วยทำให้งานเนี่ยไปได้ดีและคนทำงานก็มีความสุขนะ มี อาจารย์ของอาจารย์นะ ของเพื่อนอาตมาคนหนึ่งเนี่ยนะ ท่านเป็นพระเซนนะ แต่ว่าเป็นชาวอเมริกัน ท่านบอกว่าอาจารย์ของอาจารย์ท่านเนี่ยนะคือชุนริวซูซูกิเนี่ย นะเป็น คนที่มีชื่อเสียงมากนะในประเทศอเมริกาเพราะว่าเป็นผู้ที่ ก่อตั้งวัดเซนแห่งแรกในอเมริกาเมื่อสักหกสิบกว่าปีที่แล้ว สมัยยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะ ตอนนั้นเนี่ยท่านชุนริวก็อายุหกสิบกว่าแล้ว แล้วท่านต้องต้องมาสร้างวัดเอง แต่ว่าโชคดีนะมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นชาวอเมริกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเรื่องจิตวิญญาณเรื่องเซน นะ รุ่นเดียวกับบิทเทิลนะซึ่งไปแสวงหา เรื่องจิตวิญญาณที่ประเทศอังอินเดียเนี่ย วัยรุ่นอเมริกาเหล่านี้ก็มาช่วยท่านสร้าง ช่วยกันแบกหินช่วยกันแบกเสา แต่ปรากฏว่าทำไปได้ครึ่งวันก็เหนื่อย ขณะที่อาจารย์ชุนเรียวอายุมากหกสิบกว่าแล้วก็ ตัวก็เล็กนะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนตัวเล็ก บอกว่าทำได้ทั้งวัน ลูกศิษย์ก็เลยแปลกใจนะ ถามว่าอาจารย์ทำได้ยังไงเนี่ย อาจารย์ชุนเรียวก็ตอบว่าก็ผมพักตลอดเวลาเนี่ยนะ ลูกศิษย์ก็งงนะหมายความว่ายังไง กายท่านทำแต่ว่าจิตท่านพักนะ นะเรียกว่าท่านทำกิจแล้วก็ทำจิตไปด้วย นะท่านทำกิจก็คือแบกเสาแบกหิน ส่วนจิตเนี่ยก็ ทำเหมือนกันนะแต่ว่าปล่อยวาง นะ กายแบกไปนะแต่ว่าใจปล่อยวางใจก็รับรู้อยู่ว่ากายทำอะไรนะแต่ว่า ไม่ไปยึดไม่ไปถือเอาความเหนื่อยความเมื่อยของกายมาเป็น นะความเหนื่อยความเมื่อยของกู นะกายเหนื่อยไปใจไม่ทุกข์นะนี่เรียกว่า ทำกิจด้วยทำจิตด้วยนะ กิจเนี่ยทำเต็มที่นะแต่ว่าใจเนี่ยปล่อยวาง แล้วบอกว่าทำได้ดีนะทำได้ดีกว่าลูกศิษย์ซึ่ง ทำกิจแต่ไม่ทำจิตนะ ทำไปก็บ่นไปหรือทำไปก็วิตกไปเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เนี่ยอันนี้เห็นได้ว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้จักทำกิจและทำจิตนะ งานได้ผลดีนะ และคนทำก็มีความสุขด้วยนะ เราลองนะ พยายามประสานทำกิจและทำจิตเข้าด้วยกัน สมัยที่ สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีก่อนนะที่วัดบวรเนี่ยมีสังฆราชเจ้าองค์หนึ่งนะ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ มีวันหนึ่งเนี่ย โยมเนี่ย ถวาย ชุดน้ำชา เป็นของโบราณจากเมืองจีนนะสงสัยราชวงศ์หมิงมั้ง มาถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้า แล้วก็กำชับนะว่าเนี่ยช่วยดูแลให้ดีนะเพราะว่ามันเป็นของเก่ามาก นะ แล้วก็ อาจจะบอบแบบบางสักหน่อย ท่านได้รับนะท่านก็ ดูแลอย่างดีนะแล้วก็บอกเณรนะ เณรที่อุปถากท่านเนี่ยเวลาจะ เวลาจะเคลื่อนจะย้ายนะ เวลาจะทำความสะอาดท่านก็จะกำชับ นะ กำชับแบบจี้เลยนะว่า ให้ถือดีๆนะ ระวังแตกนะ เวลาทำความสะอาดก็จะย้ำเลยนะว่าให้เช็ดเบาๆนะ อย่าเช็ดแรงๆเดี๋ยวมันจะแตก ทุกครั้งเนี่ยนะท่านก็จะกำชับ นะไม่ว่าเณรเอาชุดน้ำชาชุดนี้มา มาถวายหรือว่าเอาไปล้างท่านก็จะกำชับอยู่ตลอดเวลา นะ จนเณรนี่นะรู้เลยนะว่าเนี่ย จะต้องใส่ใจมากนะกับชุดน้ำชานี้ แล้ววันหนึ่งนะขณะที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์นี้เนี่ยกำลัง ทรงงานอยู่ปรากฏว่าได้ยินเสียงเพลง นะ พระองค์ก็เลยเอาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าชุดน้ำชาเนี่ย เณรทำตกแตก โหเณรนี่ตัวสั่นเลยนะ เพราะว่ารู้ดีว่าสมเด็จพระสังฆราชเจ้านี่ท่านกำชับกำชามากท่านเอาใจใส่มาก บอกว่าพอท่านพระสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเห็นชุดน้ำชาแตกนะกระจายนะ ท่านก็เฉยๆนะยิ้มด้วยซ้ำนะเออ หมดภาระแล้วนะ คือท่าน เอาใจใส่จริงจังแต่จิตท่านปล่อยวาง นะ คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนที่เอาใจใส่แบบนี้นะจะต้องยึดมั่นถือมั่นมาก ว่าเณรเนี่ยเตรียมเลยนะเตรียมเนี่ยโดนพี่โลดแน่หรืออาจจะโดน อาจจะโดน ทำโทษอย่างแรงนะ เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชเจ้านี่ท่านเอาใจใส่กำชับกำชามาก แต่ที่ไหนได้นะ ท่านไม่ได้โกรธอะไรเลยนะ นี่เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเอาใจใส่นะ ด้วยใจที่ปล่อยวาง อันนี้มันเป็นมันเป็นคุณสมบัตินะของคนที่ เข้าถึงธรรมเนี่ยนะ เขาจะทำกิจแล้วก็ทำจิตไปด้วย พวกเราก็ทำได้นะ นะโดยเพราะเวลาเจออะไรมากระทบ นะเช่นเวลาเจ็บป่วยเจ็บป่วยนี่เราก็ทำจิตซะ ไม่บ่นไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย นะ ยอมรับตระหนักว่าเออสังขารร่างกายเป็นอย่างนี้ไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์วันดีคืนนี้ก็ป่วย แต่ก็ต้องทำกิจด้วยนะคือรักษา นะ ไปหาหมอก็ได้หรือว่าจะดูแลสุขภาพ นะเยียวยาตัวเอง ไม่ใช่ว่าพอปล่อยวางแล้วก็เลยไม่รักษานะอันนี้ไม่ถูกนะบางคนเนี่ยไปเข้าใจผิด คนกลุ่มหนึ่งนะทำกิจไม่ทำจิต นะ อันนี้เราเจอเยอะนะพวกที่ทำขยันขันแข็งแต่ว่าเครียด นะ บางทีเราก็เจอในสำนักงานของเรานะ ขยันมากนะแต่ว่าเครียด จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อีกประเภทหนึ่งนะ ทำจิตไม่ทำกิจนะ ก็คือปล่อยวาง ปล่อยวาง อย่างอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่ทำอะไร ป่วยก็ปล่อยวางนะร่างกายไม่ใช่ของเรา แต่ว่าไม่รักษา นะเวลาบ้านเนี่ย หลังคารั่วปล่อยวาง นะไม่ซ่อม มันเคยมีมาแล้วนะสมัยที่ หลวงพ่อชายังมีชีวิตอยู่แล้วก็หนองป่าพงนี่ก็ยัง ยังไม่มีโยมมา มาอุปถัมภ์มากนะ กุฏินะ ก็จะ สร้างแบบง่ายๆนะมุงด้วยหญ้าคา มีวันหนึ่งเนี่ยพายุนะกระหน่ำนะ กุฏินะ หลายหลังก็โดนพายุพัด นะหลังคาก็หายไปกุฏิหลังหนึ่งหลังคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ปรากฏว่า พระที่อยู่ในกุฏินั้นเนี่ย ก็ไม่ซ่อมสักที หลวงพ่อชาก็เลยถามว่าทำไมท่านไม่ซ่อมหลังคา พระก็ตอบผมกำลังฝึกปล่อยวางครับนะ หลวงพ่อชาท่านก็เลยตำหนิเลยว่า ไอ้ปล่อยวางมันต้องใช้ปัญญานะไม่ใช่วางเฉยแบบวัวแบบควาย อันนี้คือเข้าใจผิดนะว่าปล่อยวางหมายถึงการไม่ทำกิจ ปล่อยวางคือการทำจิตนะ ส่วนการทำกิจก็ต้องทำตามเหตุตามปัจจัย งั้นถ้าเรารู้จักนะทำกิจและทำจิตเนี่ย ในด้านหนึ่งเราจะทำเต็มที่ นะแต่ในอีกด้านนึงจิตเราจะปล่อยวางผ่อนคลาย นะ พูดง่ายคือว่าทำเต็มที่แต่ไม่ซีเรียสนะ หลวงพ่อหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านก็ เวลาท่าน พาทำพาปฏิบัติเนี่ย นะประโยคนึงที่ท่านใช้พูดบ่อยๆนะ นะสมัยอาตมาก็ได้รับคำแนะนำอย่างนี้จากท่านก็คือทำเล่นๆแต่ทำจริงๆนะ นะทำเล่นทำจริงหมายความว่าทำด้วยใจที่ผ่อนคลายทำด้วยใจที่ไม่คิดจะเอา นะไม่คิดจะไม่ได้ทำด้วยความอยากให้จิตสงบ แต่ทำจริงๆก็คือทำทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นนอนนะจนเข้านอน อันนี้เรียกว่าทำเต็มที่แต่ไม่ซีเรียสนะได้เหมือนกัน นะ ฉะนั้น เพียรทำกิจด้วยจิตปล่อยวางเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ขัดแย้งกันนะ มันควรไปด้วยกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าใจ นะ ไป เข้าใจผิด นะ ก็คือว่า ถ้าปล่อยวางแล้วเนี่ยโดยเฉพาะชาวพุทธจำนวนมากเนี่ยพอปล่อยวางแล้วก็คือไม่ทำกิจแล้ว นะเวลาในวัดในอารามเนี่ยนะ บางทีบางคนบางรูปบางท่านเนี่ย นะท่านอาจจะ มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ หรือว่าไม่รับผิดชอบต่องานการนะก็เป็นหน้าที่ของกัลยาณมิตรสหธรรมิกเนี่ยจะ ไปช่วยตักเตือน แต่บางท่านก็บอกว่า ไม่ทำหรอกนะ เพราะว่า หน้าที่เราคือรักษาจิตนะ อย่าให้จิตใจมันเศร้าหมอง ที่จริงเนี่ยการตักเตือนคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำด้วยจิตที่เศร้าหมองหรือว่าจิตที่โกรธก็ได้ เราทำด้วยจิตที่เมตตาก็ได้ นะ เมื่อรักษาจิตแล้วเนี่ยนะก็ไม่แปลว่า ไม่ทำกิจนะ ก็ควรทำกิจนะ เช่น ถ้าเขาทำไม่ถูกก็แนะนำตักเตือนอันนี้เราทำกิจ แล้วก็ทำจิตไปด้วยคือว่า ไม่ทำด้วยความโกรธไม่ทำด้วยความ ขุ่นมัวนะ บางคนทำกิจแต่ว่าไม่ทำจิตนะก็คือแนะนำตักเตือนหรือด่าด้วยอารมณ์ที่โกรธ นะอันนี้ไม่ถูกนะ มันจะมีสองประเภทในที่สวิงหรือว่าไปคนละขั้วประเภทหนึ่งก็ ตำหนิด้วยอารมณ์นะ อันนี้เราทำกิจไม่ทำจิตอีกประเภทหนึ่ง นะ ปล่อยปละละเลยไม่ไม่ไม่แตะไม่ต้อง นะเพราะมัวแต่รักษาจิตนะ กลัวว่าจิตจะขุ่นมัวนะถ้าไป ไปตักไปเตือนนะอันนี้เราว่า มุ่งรักษาจิตหรือทำจิตแต่ว่าไม่ทำกิจนะอันนี้ไม่ถูกนะ แนะนำตักเตือนได้ด้วยใจที่เมตตานะทำอย่างมีสติพูดด้วยวาจาที่ไพเราะเรียกปิยวาจา นะ อันนี้ก็เป็นคำสอนพุทธเจ้าเองนะว่าเวลาจะแนะนำใครเนี่ยก็ให้ นะ ให้ตระหนักว่าหนึ่งเป็นความจริงสองมีประโยชน์สามถูกเวลา สี่ทำด้วยเมตตาห้าใช้ปิยวาจาเนี่ย เวลาเราทำอะไรเนี่ยนะต้องทำสองอย่างคู่กัน นะอย่า อย่าทำด้วยความเครียดนะ เช่นวันนี้ไปปลูกป่าเนี่ยบางคนก็ถ้าปลูกป่าเนี่ย ปลูกต้นไม้แต่ว่าทำด้วยความเครียดไม่รักษาใจเพราะแดดมันร้อน อันนี้เราทำกิจไม่ทำจิต แต่บางคนก็ทำจิตอย่างเดียวนะ วัดจะทำอะไรมีงานอะไรก็ไม่ไม่สนใจ เคยมีนะสมัยหนึ่งเนี่ยมี โยมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันมีชาวบ้านเนี่ยมา ลักตัดสมุนไพร ก็มีคนมาบอกนะ อาตมาก็เลยบอกขอแรงพระไปช่วย ตามหาหน่อยนะว่าเขา ไปตัดสมุนไพรตรงไหนนะ ไม่ต้องไปทำอะไรแค่เขาเห็นพระเนี่ยมาเขาก็หนีแล้วล่ะ หน้าที่ของเรานะก็ควรจะรักษาป่ารักษาสมุนไพร มีพระบางรูปนั้นบอกว่า ผมไม่ไปหรอกนะผมปล่อยวางแล้วนะ มีนะ การปล่อยวางเนี่ยนะ ก็คือ ไม่ได้ยึดว่าป่าเป็นของเราอันนี้ถูกนะ ป่าไม่ใช่ของเรานะ เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่นนะ แต่ว่า ก็ต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อป่า เราไม่ได้ ไปไล่เขาด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าป่าเป็นของเรา นะแต่เราทำเพราะ เรามีความกตัญญูรู้คุณต่อป่านะเราต้องการ ช่วยรักษาป่านะอันนี้ทำด้วยเมตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องขัดแย้งกันนะ ว่าการไปรักษาป่าการไป ช่วยป้องกันไม่ให้คนมาตัดสมุนไพรเนี่ย มันขัดแย้งกับการปล่อยวาง นะเราปล่อยวางนะเราไม่ยึดว่าป่าเป็นของเราแต่ว่า ความเมตตากรุณามันก็สามารถจะเป็นแรงจูงใจหรือเป็นเหตุผล ให้เราเนี่ยไปช่วยรักษาป่าได้หรือว่าความกตัญญูรู้คุณ นะ พูดง่ายคือว่าทำจิตด้วยแล้วก็ทำกิจด้วยก็เหมือนกับเวลาป่วยเนี่ย เราก็รู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของเรานะ ก็สมควรแล้วที่เราจะปล่อยวางในร่างกายนี้นะ อันนี้เป็นการทำจิต แต่ว่า ถ้ามันยังรักษาได้นะ ก็ควรจะรักษานะ จะด้วยการกินยาจะด้วยการดูแลสุขภาพจะด้วยการควบคุมอาหารจะด้วยการออกกำลังกายหรือพักผ่อนให้พอเพียงก็แล้วแต่ มันทำได้ทั้งสองอย่างนะ ทำกิจและทำจิตควบคู่กัน นะหรือว่า ทำความเพียรนะด้วยจิตที่ปล่อยวาง นะพยายามที่จะเชื่อมโยงสองอย่างนี้ให้เข้าด้วยกันให้ได้ นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญทั้งคู่นะ นะสำหรับชาวพุทธเนี่ยด้วยเหตุนี้แหละพุทธเจ้าเนี่ยจึง สอนว่าเนี่ยนะ ขณะที่ร่างกายไม่เที่ยงสังขารไม่ นะไม่จีรังยั่งยืนก็ต้องเร่งทำความเพียร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปล่อยวางด้วยนะ ไม่ได้ขัดแย้งกันเลยเสริมกันด้วยซ้ำ อ่าคำนี้พูดกันเท่านี้นะครับ